โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ช่อง ST P E S Mobile นะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คยูเวนตุสกันนะฮะ นี่ครับยูเวนตุสมีใครกันบ้างไปดูเลย นี่คริสเตียโนโรนัลโดครับ ถ้าผมได้คริสเตียโนโรนัลโดนี่ผมจะหยุดทันทีนะ แต่ถ้าไม่ได้นี่ก็เสียเสียดายเลยนะครับผม เฟซยูเวนตุสก็มีคริสเตียโนโรนัลโดเปาโลดิบาลาเพนิส เชสนี่ อารอนแรมซี่ กอนซาโล อีโกอิน โบนุชชี่ แล้วก็เบนตากูนะครับ ครับแพ็คแรก ลูกแรก โรนัลโดเถอะครับ มาดูครับ มาครับ ขอแล้วขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้ว กับโรนัลโดใครครับ โบนุชชี่เลโอนาร์โด โบนุชชี่ เลโอนาร์โด โบนุชชี่ครับโบนุชชี่มาครับ ก็สุดยอดเลยนะครับ อืมสามสองแล้วนะโบนุชชี่ครับลูกที่สองมาครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองจะได้ใครโอ้โหดิบาร่าพอโลดิบาร่าครับ อืมสุดยอดเลยทีเดียวเชียวสุดยอดครับพอโลดิบาร่าตันเก้าหกใช่ไหมตัวเนี้ยตันเก้าหกนั่นน่าจะใช่นะอ่าตันเก้าหกแหละปาโลดิบาร่าเนี่ยขอตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเดียวได้ไหมแพ็คครั้งท้ายแล้วครั้งสุดท้าย ขอคริสเตียโนโรนัลโดมาโรนัลโดมาเถอะโรนัลโดโรนัลโดโอ้โหไม่ได้โรนัลโดครับได้เชสนี่แทนครับเชสนี่มันโอ้ยี่สิบเก้าแล้วนะเชสนี่อายุยี่สิบเก้าปีแล้วค่าพลังสับตัวนี้อุ้ยเดี๋ยวได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ST P E S Mobile ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Kick.